สวัสดีครับ วันนี้เราทำภาษาไทยกับพาวนะครับ ดูพาวทำชอชิงนะครับ หมุนก่อนนะครับ หมุน ไปตรงนี้ตรงนี้ทางนี้ หมุน แล้วก็ขึ้น แล้วก็โค้ง นะครับ
โอ้โห คมกริบ คมกรุบเลยเอาอีกตัวหนึ่งได้ไหม
สองอันนี้ไม่สวยใช่ไหม
สวยแล้วเอาคอช้างไหม
อู้ชอช้างไม่ถ้าชอช้างมันต้องหมุน ลง ยิกยิกยิกแล้วก็ทางนี้แล้วก็ขึ้นบ้งเลย
โอ้เลยเหรอ
นี่มันง่าย แล้วทำอีกอันหนึ่งนะครับ ต้องไปถึงนี่เลยนะครับ แต่พอไม่ต้องทำอันนี้นะครับ พอทำที่หลัง พอทำทุกอย่างเสร็จเขา backward ฮอนคู่ก็อาจดลาอะไร backward วันนี้มีอ่านหนังสือไหมอ่ะ
อ่าน
Pet. Can I get a cat?
Cat ไม่มี I can เลย
Can
อ่าน spelling ดิครับ G
G Can I
I can
Can I
ไม่ใช่ can I I can
I can a cat.
G
G H get
get
A P Et pet.
Pet.
M A M M
Mom.
Mum.
A
A N
D and
I
I
G R G
go
go
G
to
to
G et get a P et pet.
เออ very good very good โอ้แล้วตรงนี้มีเต็มเลย แล้วข้อนี้เขาพูดว่าอะไร
S L O L O Lot.
Lot.
อ๋อ
Off.
Off.
Off. P et pet.
Pet มี S ไหม Pet โอ้โห S ยาวมาก
One rabbit, two rabbit, one dog, two dog, one cat, two cat.
Very good.
That's enough.
Oh no, no ยังไม่เสร็จเลย อีกหน่อยดิ อีกหน่อยนึง